สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ วันนี้แม่นุ่นพามาทัวร์บ้าน Best Home นะคะ บอกเลยว่าเป็นบ้านที่สวยมากๆนะคะ มีเด็กน้อยอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อยู่ใน หมู่บ้าน Best Home นะคะ เส้นถนนมะลิวัลย์เข้ามขเพียงแค่ ห้า นาทีนะคะ ใครที่หาบ้านใกล้มขนะคะ แล้วก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยสูงมากนะคะ ที่นี่ให้ดูบ้านเลยนะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะบ้านน่ารักมาก ใครไม่หลงรักนี่บอกเลยว่าอุ้ย อ่าอันนี้ทางเข้านะคะ ซอย สิบหก นะคะ Best Home ซอย สิบหก นะคะ สามารถเข้ามาที่บ้านนี้ได้เลยนะคะ หน้าบ้านกว้างมากนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะอ่าสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ หน้ากว้างนะคะ พื้นที่ทั้งหมด เก้าสิบ ตารางวานะคะ ดูพื้นที่ใช้สอยเขาเยอะมากๆนะคะ ดูแบบบ้านนะคะ เป็นแบบบ้านที่ไม่เหมือนใครนะ เป็นแบบบ้านที่คุณหมอออกแบบเองนะคะ สามารถจอดรถได้ประมาณ สาม คัน เยอะมากๆ เยอะมากๆนะคะ มีเด็กน้อยคนนึงเล่นอยู่ด้วยนะคะ จะพาทัวร์บ้านนะคะ นี่บริเวณที่จอดรถ สามารถเข้าบ้านตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หน้าบ้านตรงนี้ก็ได้นะคะ สวยงามมากเลย นี่นะคะ เป็นบันได บันไดเตี้ยๆนะคะ แล้วก็มี terrace หน้าบ้านสวยด้วยนะคะ มีแถมน้ำตกจ้า มีแถมน้ำตกอันใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ นี่ดูข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านก็มีพื้นที่นะคะ อ่ายังไม่เสียบปลั๊ก <laughs> อ่านะคะ เดี๋ยวพาเดินทัวร์บ้านก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ขึ้นบ้านข้างบนนะคะ นี่นะคะ เป็น terrace นะคะ พักผ่อนได้นะคะ นั่งจิบกาแฟกาแฟได้นะคะ ทุกคนนะคะ แถมมุ้งลวดนะคะ แถมอ่าเหล็กดัดนะคะ full เฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ ทุกคน ว้าว เข้ามาปั๊บนะคะ ก็จะเห็นความสะดวกสบายที่นี่นะ มีนางฟ้านะคะ แล้วก็ซาตานน้อย <laughs> ซาตานน้อยนั่งอยู่ดูดูเขาเขาจองบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ อ่านะคะ ให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลัง ให้ผ้าม่านทั้งหลังนะคะ ให้แอร์ด้วยนะคะ นี่คือห้องรับแขกนะคะ เฟอร์นิเจอร์ built-in ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นบ้านออกแบบเองของคุณหมอนะคะ นี่สวยงามไหมเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เป็น เป็น อ่า เป็นเล่นระดับชั้นนะคะ เป็นเล่นระดับชั้นเนาะ เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายนะคะ ไปดูด้านซ้าย นี่ ไปดูห้องน้ำ ห้อง ห้องครัว ห้องครัวนะคะ ห้องครัวแล้วก็ห้องนอน ห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องค่ะทุกคน ห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องนี่นะคะ มีตุ๊กตาด้วยทาโร่บอกนะคะ นี่คือให้หมดเลยนะคะ ทั้งตู้เครื่องแป้ง ทั้ง ใช่ อันนี้ก็ให้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ หลังใหญ่ๆ อันนี้ก็ให้นะคะ นี่คือห้องนอนหนึ่งห้องนะ แล้วก็นะคะ มาดู อันนี้จะเป็นห้องพักก็ได้ หรือว่าเป็นห้องนอนเล็กก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะอ่ะเปิดไฟก็ได้นะคะ อ่า นะคะ เป็นห้องเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็สามารถใช้เป็นห้องนอนได้นะคะ ห้องห้องนี้จะไม่มีแอร์ แต่ว่าห้องนี้มีแอร์ เป็นห้องนอนนะคะ เราสามารถนะคะ นี่นะคะ ได้หมดเลยนะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน ให้หมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีแอร์ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะ ก็ประมาณสี่คูณสี่กว้าง กว้างมากนะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดบ้านหลังนี้คือห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำสีม่วงค่ะทุกคนนะคะอ่ะเด็กชายทาโร่ก็ไปทำอะไร ห้องน้ำสีม่วงสวยมากนะคะ นี่คือสองห้องน้ำแล้วก็อีกห้องอันนี้เป็นห้องเอาไว้เก็บของแล้วกันเนาะนี่เจ้าของเขายังเก็บไม่ยังออกไม่หมดเนาะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ มีแอร์ให้ด้วยอ่านะ ไปดูนะคะ อันนี้คือเด่นเท่นะไปดูข้างล่างไปดูข้างล่างนะคะ นี่นะคะคือบันไดนะคะ ชอบมากบันไดตรงนี้นะคะ ห้องทางขวามือก็จะเป็นห้องกินข้าวอ่าหรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ อารมณ์แบบชิลๆนั่งชมสวนด้านนอกนะคะผ้าม่านให้หมดนะคะ เตียงอ่าอะไรนะเฟอร์เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ก็ให้นะคะ แล้วก็มาห้องน้ำสีฟ้า ชอบห้องน้ำบ้านนี้มากกว้างสุดๆ ห้องน้ำสีฟ้าเห็นไหมนี่นะคะ เป็นสัดส่วนนะคะ ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นให้หมดเลยนะคะ เป็นส่วนของอ่าชักโครกแล้วก็บริเวณที่อ่าล้างหน้านะ ห้องน้ำกว้างมากค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนแบบกว้างขนาดนี้ แล้วก็ห้องครัวค่ะ ห้องครัวมี สอง ครัวด้วยนะคะ ครัว built-in นะคะ เนี่ยก็คือให้หมดเลยนะคะ ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเดินออกไปด้านนอกเนาะ ให้ถังน้ำหนึ่งถังนะคะ ถังน้ำหนึ่งถังนะ แล้วก็มีห้องครัวไทยนะคะ สามารถทำครัวไทยตรงนี้ด้านนอกได้ด้วยนะคะ ครัวไทยก็คือให้หมดเลยนะคะ ให้หมดเลยนะคะ ด้านนอกก็คือสามารถไปที่อ่า นี่ปลูกผักสวนครัวด้านหลังได้ด้วยนะคะ มีบักฮุงพร้อมนะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะ บ้านหลังนี้นะคะ เก้าสิบ ตารางวา สี่ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ห้องสองอีกสองห้องครัว อีกสองห้องโถงนะคะ กว้างมาก แล้วก็เดินมาดูรอบบ้านคือกว้างมากนะคะ เนี่ยเดินได้รอบบ้านเลย สะอาดสะอ้านแล้วก็แบบน่าอยู่จอดรถได้อีก สาม คันเหลือๆเลยค่ะทุกคนนะคะ หลังนี้ทั้งหมด สี่จุดห้าแปด นะคะ ล้านบาทใครที่สนใจนะคะ เข้ามาชมได้เลยนะเข้ามาชมได้ทุกวันจ้า